เอาแล้วนะคะ ข่าวออกมาติดๆกันเลยนะคะ ทั้งพระทั้งชี วัดไร่ขิงกับแม่ชีพันล้าน ตอนนี้นักข่าวตีข่าวนี้ทุกวันนะคะ ทุกช่องออกเลยนะคะ ผลกระทบเป็นยังไงคะ นี้วันเสาร์ มีทัวร์ลงวัดต้นสนเลยเว้ยเฮ้ย คนทำบุญแบบมากไม่มี แทบไม่มีเลยอ่ะ ทุกทีมาจอดรถกันเต็มยัดเลยอ่ะ ข่าวออกเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงสึกแล้วมีเรื่องนู่นนี่นั่น แม่ชีพันล้าน เอาเงินทอดกฐินสึกไปนู่นนี่นั่น แล้วกลับมาบวชใหม่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทีนี้ จะเอายังไงนะคะ กับพุทธศาสนากับพุทธศาสนิกชนนะคะ พุทธบริษัททั้งสี่จะอยู่ยังไงคะ พระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ของเรามีครบแล้ว พระพุทธศาสนาก็จะเดินหน้าเจริญต่อไปรุ่งเรืองให้ถึง 5,000 ปี แต่ตอนนี้โอ้โหแม่งตีข่าว 2 วัน 3 วันแล้ว คนเงียบเลยเว้ย <laughs> มันจะเข้าวัดกันอีกเมื่อไหร่วะ มันจะเงียบไป 3-4 เดือนแล้วค่อยมาเข้าวัดกันหรือเปล่าวะ คนมาบวชก็น้อยอยู่แล้ว เรื่องของคนทำทานมันก็แบบว่ากว่าจะขูดกิเลสทำทานได้อะไรเงี้ย แต่พอแบบว่าเงินที่พวกเราทำทานไปปุ๊บ พระเอาไปเที่ยวเอาไปเล่นเหมือนกับฆราวาสเลยเนาะ ทีนี้คนที่จะอยากมาทำบุญเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากทำบุญอะ แล้วทีนี้เอายังไงนี่ คือหลักของพระพุทธศาสนาก็คือทานศีลภาวนาใช่ไหม เป็นการฝึกตน แล้วก็การที่เราทำบุญก็คือพระสงฆ์หรือว่าผู้บวชศีลแปดเนี้ย คือเป็นเนื้อนาบุญ เวลาเราทำบุญก็จะถึงกับบรรพบุรุษนะคะ ส่วนบุคคลที่แบบว่า เอาแล้วเนื้อนาบุญจริงหรือเปล่า มีศีลจริงหรือเปล่า เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเปล่า เราต้องวางจิตยังไงเวลาทำบุญนะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เวลาเราทำบุญน่ะ ให้ทำเหมือนกับสังฆทาน คือไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะทำกับพระองค์นี้เท่านั้น ทุกนี้เท่านั้น มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน อันเนี้ยคือจะได้บุญใหญ่มากกว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้าโดยตรง ใช่ไหม ที่เราดูในเรื่องของพระนางประชาบดีที่มาถวายอัฐบริขารนะคะ กับพระพุทธเจ้าเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นบาตรจีวรอะไร เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นจีวรที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่อง ท่านก็อธิบายเรื่องของทานให้ฟัง แล้วก็อานิสงส์ในการทำทานครั้งนี้ ท่านได้ทำทานกับพระภิกษุที่มีศีลดีก็คือเมตตยะที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนั่นเอง แล้วก็มีการแบบว่า อธิษฐานจิตโยนบาตรแล้วก็ให้พระ ท่านหาบาตรของพระพุทธเจ้าที่พระโมคคัลลานะไปเจอพระพุทธเจ้าที่จักรวาลอื่นนะเรื่องนี้มันไปอ่านดูไปหาอ่านดู แล้วก็ ทีนี้ เอายังไงอีกอะ <laughs> อานิสงส์ของการทำทานใช่ไหมพวกเรา <laughs> ขนหัวลุกแล้วเว้ย อยากถูกหวยก็ต้องทำทานอยากรวยก็ต้องทอดกฐินนะคะยังใช้หลักการเดียวกันนะคะ แล้วก็เรื่องที่ว่าแต่ละวัดเนี่ยมีตู้โอ้ยเป็นร้อยตู้เลย แลกแบงค์พันมานี่แบบว่าแลกเหรียญนะหยอด ถ้ามาทำบุญนะต้องแบบแบงค์พันแลกเลยหยอดไม่ครบทุกตู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตู้ละ10 บาท20 บาทเงี้ยกลัวไม่ครบทุกตู้เงี้ยใช่ไหม อันนี้เราก็มา เคลียร์กันนะคะคือแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการมาทำบุญมาเสริมหรือว่ามาแก้กรรมในแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันอย่างต่อชีวิต นะคะเขาก็เน้นเรื่องของไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่า ปล่อยให้อาหารปลาปล่อยนกปล่อยเต่าปล่อยปลาอะไรก็ว่าไปส่วนเรื่องของ การสร้างสาธารณูปโยชน์หรือว่าการทำนุบำรุงเขาก็มีตู้แยกให้นะคะสำหรับกิจการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องของพุทธบูชาที่เขาบอกว่าพุทธพาณิชย์อะไรเงี้ย มันก็ต้องเข้าใจในหลักความจริงนะคะว่า วัดในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าเนาะ มันไม่มีค่าน้ำค่าไฟ ถ้าไม่มีตู้อ่ะแล้ววัดจะเอาค่าบำรุงที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟใช่ป่ะ ค่าไฟเดือนเป็นแสนๆน่ะแต่ว่า มีรัฐช่วยหรืออะไรช่วยแค่เดือนละ 5,000 แต่คนมาอยู่เป็นร้อยเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าเกิดไม่มีวัดเนี่ย ก็จะไม่มีพระภิกษุที่แบบว่าสามารถมาร่ำเรียนพระไตรปิฎกแล้วก็มานั่งสอนพวกเรานะคะแล้วก็พระพุทธศาสนาจะเจริญได้ไงถ้าขาดพุทธบริษัททั้งสี่มันก็ต้องเกื้อกูลกันใช่ไหม มีก็ต้องให้ท่านเอาไว้เรียน ตักบาตรจะกินไม่กินฉันก็ตักไปนั่นแหละอานิสงส์ของฉันก็คือรวย ว่าอย่างนั้น ได้มีกินมีใช้ เหมือนที่เราดูในเรื่องของ พระนาง เรื่องของ เมียพระอินทร์น่ะ ใช่ไหม คนอื่นเขาทำทานกันหมดเลยมีเมียหลวงไม่ทำทานอยู่คนเดียวไปเกิดเป็นนกกระยาง ต้องกลับมาไล่รักษาศีลเพื่อที่จะไปเกิดในชั้นดุสิต ต้องอด ไม่สามารถกินปลาที่มีชีวิตได้ต้องปลาตายเท่านั้นถึงจะกินได้พอตายจากนกกระยางแล้วยังต้องไปเกิดเป็นลูกสาวช่างหม้ออีก ยังไม่ไปเป็นเทวดาอีกหลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นลูกอสูรอีก3 ชาติเนี่ยกว่าจะได้เจอกันชั้นเทวดาชั้นดุสิต ฉะนั้นเรื่องของการทำทานรักษาศีลนะคะ หรือว่าวัดเนี่ยมันก็ต้องเป็นสถานที่ที่เราจะสามารถช่วยเหลือกันได้นะ ไม่ใช่ 3-4 เดือนฟังข่าวแล้วกูไม่เข้าวัดแล้วไม่ทำบุญแล้วกลายเป็นคนไม่มีพุทธศาสนาไม่มีศีลไม่มีธรรมกันนะ ก็คือต้องทำเพื่อตนน่ะทำตนให้เป็นเนื้อนาบุญทำตนเพื่อตนน่ะไม่ได้เพื่อใครอะเนาะตอนแรกพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ตนได้บรรลุธรรมก่อนหลังจากนั้นค่อยพิจารณาธรรมว่าสามารถช่วยใครได้เนาะก็ต้องทำตนให้ดีก่อนเนาะเราไม่ใช่ว่าเราอ้างว่าโอ้ยทำบุญตักบาตรแล้วก็เดี๋ยวก็เหมือนในข่าวนั้นในนี้ก็คือเราทำของเราเนี่ยเนาะทำเพื่อเราเนี่ยเนาะไม่ได้ทำเพื่อใครโอเคจบมานะมาวัดนะ